ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นไต้หวันของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สาม กับ ห้า ฟัน ห้า เจาะ สามสอง สามสี่ สามหก ห้าสอง ห้าสี่ เม็ดเดียว ห้าศูนย์ ชุด สาม ตัว สามห้าศูนย์ ห้าสามหก และ เจ็ดแปดสอง
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ